และนี่ก็คือ BMW 320 Diesel M Sport นะคะ G20 ค่ะ New Profile ปี 2021 นะคะ ซึ่งจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะดีเซลขนาด 2,000 ซีซีค่ะ ที่สามารถทำกำลังแรงม้านะคะ ได้สูงสุดที่ 190 แรงม้าค่ะ ที่แรงบิดนะคะ 400 นิวตันเมตรค่ะ อัตราความเร็วค่ะ จาก 0 ถึง 100 เพียงแค่ 6.8 วินาทีค่ะ เครื่องยนต์นะคะจะมีสมรรถนะที่ดีแล้ว ยังมีความประหยัดน้ำมันนะคะ ได้ถึง 22.7 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวนะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับรถ BMW 320 Diesel M Sport New Profile ปี 2021 คันนี้นะคะ มาพร้อมกับออปชันที่เพิ่มขึ้นค่ะ เดี๋ยวตามปุ้ยมาดูนะคะ ว่าจะมีอะไรเพิ่มขึ้นบ้าง ตามมาเลยค่ะ ไฟหน้านะคะจะเป็น Adaptive LED ค่ะ ที่จะสามารถเลี้ยวตามการหมุนของพวงมาลัยได้นะคะ รวมทั้งชุดแต่ง M Sport รอบคันค่ะ มาถึงในส่วนของตัวล้ออลลอยนะคะ ขนาด 18 นิ้วค่ะ แล้วก็เป็นยางรันแฟตด้วยนะคะ ถัดมาค่ะ ทางด้านท้ายนะคะ จะเห็นได้ว่าฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ เราสามารถสั่งการเปิดฝากระโปรงท้ายแบบอัตโนมัติ โดยการสอดเท้าเข้าใต้กันชนได้นะคะทำให้เรามีพื้นที่ในการเก็บสัมภาระได้ถึง 480 ลิตรค่ะ และถ้าหากว่าไม่พอนะคะ เรายังสามารถที่จะเปิดนี่เลย เบาะด้านหลังนะคะ พับไปด้านหน้าทำให้เรามีพื้นที่ใช้สอยเก็บสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ไม่เพียงแค่สั่งการเปิดฝากระโปรงท้ายนะคะ เรายังสามารถที่จะสั่งการปิดฝากระโปรงท้ายแบบอัตโนมัติ โดยการสอดเท้าไปใต้กันชนได้ด้วยค่ะ สะดวกสบายมากๆเลยใช่ไหมคะ BMW 320 Diesel M Sport คันนี้นะคะ ยังรองรับระบบ My BMW นะคะ รูปแบบใหม่ที่สามารถใช้โทรศัพท์มือถือของเราค่ะ สั่งการล็อกนะคะ ตัวรถนะคะ หรือว่าสั่งการเปิดค่ะ นี่เลยค่ะ สั่งการเปิดรถได้เพียงแค่ใช้มือถือของเราแตะไว้ที่มือจับนะคะ แล้วก็ยังใช้มือถือของเราเนี่ยทำการสตาร์ทรถได้ด้วยค่ะ สำหรับเบาะนั่งคู่หน้านะคะดีไซน์สปอร์ตค่ะ ที่โอบรับสรีระของเรานะคะ ปรับด้วยระบบไฟฟ้าด้วยค่ะ และออปชันที่เพิ่มขึ้นมานะคะ นั่นก็คือเจ้า Wireless Charge ค่ะ ระบบการชาร์จแบบไร้สายก็มาด้วยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวระบบ Gesture Control ค่ะ สามารถที่จะปรับเพิ่มเสียง แล้วก็ลดเสียงนะคะ เพียงแค่ใช้ปลายนิ้ววาดขึ้นมาที่บนอากาศแถวแถวคอนโซลด้านหน้าได้นะคะ แล้วก็มีเพิ่ม Head Up Display ค่ะ ที่สามารถส่งข้อมูลนะคะ ไปยังหน้ากระจกค่ะทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยไม่ต้องละสายตาออกจากท้องถนนด้วยค่ะ และสิ่งที่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งอย่างนะคะนั่นก็คือพวงมาลัย M ที่มี Shift Paddle ที่พวงมาลัยค่ะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าหน้าจอนะคะ Light Cockpit นะคะ Professional ค่ะ ที่สามารถปรับเปลี่ยนนะคะ ดีไซน์สีรถแล้วก็ข้อมูลตามผู้ขับขี่นะคะ ตามความต้องการเลย ไม่ว่าจะปรับเปลี่ยนเป็นโหมด Eco Pro นะคะ Comfort หรือว่าเราต้องการขับแบบสนุกๆนะคะ โดยการใช้โหมดสปอร์ตได้ด้วยค่ะ ดีไซน์การตกแต่ง trim ด้านในนะคะ เป็นแบบ hexagon ทำให้ตัวรถค่ะดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะ มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะแบบ Steptronic ค่ะ ระบบช่วยจอดนะคะ Parking Assist รวมทั้งระบบช่วยขับถอยหลังก็มาด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ BMW 320 Diesel New Profile ปี 2021 โฉมนี้นะคะ สุดยอดมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับราคาค่ะ ที่รวมแพ็กเกจการรับประกัน Standard นะคะ เพียงแค่ 2,549,000 บาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจสามารถที่จะโทรค่ะ 086-310-8028 นะคะ หรือว่า add ไลน์ปุ้ยค่ะมาได้ที่เครื่องหมายแอดนะคะ ปุ้ย BMW นะคะ แล้วก็ฝากติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ช่องทาง YouTube Channel ค่ะ BMW by ปุ้ยค่ะ และช่องทางแฟนเพจ Facebook ค่ะ BMW by ปุ้ยเจ้าหญิง BMW ค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะทดลองขับ อย่าลืมนะคะ โทรหรือไลน์มาเลยค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ